สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BMC TV สถานีโทรทัศน์ออนไลน์ พบกับผมสามารถตุปวาย วันนี้จะพาท่านไปพบกับการประกอบพิธีพุทธาภิเษก องค์หลวงพ่อเสาห้าณวัดธรรมปัญญาอำเภอ เมืองจังหวัดนครนายก ติดตามได้ในการรายงานข่าวได้เลยครับผม เมื่อเวลา 15:30 น.ของวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2560 แรม 9 ค่ำเดือน 11 ปีมะโรง มีวันเสาร์4เสาร์ วัดธรรมปัญญาตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ได้จัดประกอบพิธีสวดพุทธาภิเษก องค์หลวงพ่อเสาห้า พร้อม สวดเสริมดวง เสริมทรัพย์ เสริมสิริมงคล โชคลาภหน้าที่การงาน โดยมีพระครู สุธรรมปัญญาวุฒิเจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญา เป็นประธานสงฆ์พร้อมมีพระ เกจิ นั่งอธิษฐานจิตสวดพุทธาภิเษก สวดเสริมสิริมงคล เสริมดวง เสริมทรัพย์ เสริมโชคลาภหน้าที่การงาน เริ่มตั้งแต่เวลา 15:15 น.ถึง เวลา 17:15 น.โดยมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วม ในพิธีจำนวนมาก วัดพระธรรมปัญญาเป็นวัดเก่าแก่อายุเกิน กว่า 100 ปี มีหลวงพ่อเสาห้า พระประธานในอุโบสถ ความพิเศษของวัดที่ ชาวบ้านนิยมมาทำบุญคือ มีบ่อน้ำอยู่ใต้อุโบสถ เป็นบ่อน้ำที่ไม่แห้งและใคร ที่ศรัทธาในเรื่องพุทธศาสนามาที่ วัดธรรมปัญญา มีรอดอุโบสถไหว้พระ ทำบุญโดยเฉพาะหลวงพ่อเสาห้า พระประธานภายในอุโบสถที่ใครๆก็ สามารถมาสักการะกราบไหว้บูชาได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง สมบัติเนินใหม่ รัชนนท์เนินใหม่ ผู้สื่อข่าวจังหวัดนครนายก รายงาน